นางนางนิ่มพิลาอายุ 81 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 135 หมู่ที่ 3 ตำบลแวงใหญ่ ประกอบอาชีพทางการเกษตรอาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านที่มีสภาพผุพัง ปลวกกินทั้งหลังไม่สามารถอาศัยอยู่บนบ้านได้ต้องอาศัยอยู่บริเวณข้างบ้านแทน นางนางเป็นคนขยันซื่อสัตย์มานะอดทนมองโลกในแง่ดีชอบเข้าวัดทำบุญและชอบช่วยเหลือสังคมโดยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ เดิมทีนางนางไม่มีปัญหาด้านสุขภาพแต่เมื่อไม่นานมานี้ตรวจพบว่าเป็นความดันสูงไขมันในเส้นเลือดและไตวายระยะ2ต้องพบแพทย์เป็นประจำทุก3เดือน ถึงแม้จะเป็นผู้สูงอายุและตรวจพบโรคเหล่านี้ก็ไม่เคยย่อท้อต่อชีวิตและความยากจนยังมีความขยันในการทำมาหาเลี้ยงชีพโดยการเก็บผักข้างรั้วและในหนองน้ำมาจำหน่าย นอกจากนี้ยังเก็บมะขามมาทำมะขามเปียกจำหน่ายให้แม่ค้าในตลาดเทศบาลตำบลแวงใหญ่ ส่วนในฤดูหนาวจะปลูกผักหลากหลายชนิดเพื่อเก็บมาบริโภคและจำหน่ายนางนางมีความถนัดในการแปรรูปผลไม้เช่นมะม่วงดอง มะม่วงแช่อิ่มและมะขามดอง ซึ่งถ้าเป็นฤดูของผลไม้เหล่านี้นางนางก็จะทำและจำหน่ายสร้างรายได้ให้ตนเองอีกทางหนึ่งด้วย เนื่องจากนางนางเป็นผู้สูงอายุไม่มีงานประจำ ทำให้นางนางมีรายได้น้อยตกเกณฑ์ จปฐ.ในมิติด้านรายได้และด้านที่อยู่อาศัย นางนางได้รับการบูรณาการความช่วยเหลือจากภาคีการพัฒนาดังนี้ การดูแลสุขภาพจากโรงพยาบาลแวงใหญ่และ อสม.รับมอบถุงยังชีพจากปกครองอำเภอแวงใหญ่ การช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยเดิมที่ผู้นำหมู่บ้านโดยกำนันตำบลแวงใหญ่ ประสานขอรับงบประมาณบ้านพอเพียงในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแต่ไม่เข้าหลักเกณฑ์เนื่องจากไม่ได้ทำในตัวบ้านหลังเดิม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแวงใหญ่จึงได้ประสานเทศบาลตำบลแวงใหญ่เพื่อขอรับงบประมาณบ้านผู้สูงอายุจากพมจ.และขณะนี้ได้ส่งเอกสารถึงพมจ.เรียบร้อยแล้ว ส่วนมิติด้านรายได้นางนางเข้ารับการฝึกอบรมอาชีพแปรรูปอาหารได้แก่การทำปลาร้าบองแหนมหมูแหนมวัวและการทำไข่เค็มจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแวงใหญ่ รับมอบเมล็ดพันธุ์ผักจากทีมปฏิบัติการตำบลและพัฒนากรตำบลเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สร้างอาชีพทำให้นางนางมีการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพชีวิตดีและมีความสุข